EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ในช่วงเย็นๆที่หลายคนบอกว่ารถติดแปลกๆนะคะวันนี้เพราะว่าก็หลายๆพื้นที่ถ้าเข้าไปดูก็แดงเถือกๆอยู่เหมือนกัน แต่เอาเถอะรถติดเฉยๆถ้ามันมีรถที่มันจอดเสียแล้วรถติดเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ขยับสักที อันนี้ก็ยังไม่น่าเสียวแต่ถ้าคุณผู้ฟังได้เจอข่าวที่อ้อมเห็นคลิปด้วยอ่ะ คือ มันมีรถอ่ะ ขับแบบที่พระรามสองถ้าใครได้ดูคลิปนะคะเมื่อตอนบ่ายๆอ่ะอ้อมไม่ได้เห็นอ่ะ เขาชนไป29คันนะคุณผู้ฟัง คนขับชนไป29คันชนไปคนแล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่อไม่หยุดอ่ะจนตกไปข้างถนนอ่ะไปข้างทางอ่ะถึงจะจับได้แต่เขาบอกว่ายังไม่ได้เจอสารไม่ได้เจออะไรที่แบบ เป็นแนวที่จะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะแต่เขาบอกว่าคลั่งใช้คำนี้นะแต่คนขับเนี่ยมีอาการทางร่างกายแล้วแหละหมายถึงว่าก็อาจจะเกิดจากการกระแทกแต่สิ่งที่น่าสนใจอะไรที่ทำให้ชนไป29คันนะคะอันนี้ก็คงจะต้องติดตามเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบางทีติดนิ่งๆรู้สึกอึดอัดคับข้องใจแต่ก็ดีกว่าติดไม่นิ่งเพราะเจอคนแบบไหนเราก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ฟัง ก็เอาจริงเนาะถ้าใจเรานิ่งได้เหมือนถนนที่รถติดอะ โลกคงเย็นอะ <laughs> โดยเฉพาะคนกรุงเทพอะ รถติดใจมันไม่นิ่งอะรถมันนิ่งแต่ใจไม่นิ่งอะถ้าใจนิ่งได้ชีวิตจะดีเลยทีเดียวก็นั่งไถข่าวอ่านข่าวกันไปก็แล้วกันนะคะ ล่าสุด แพทยสภาแจง กรณีหมอเกตสวที่คะแนนอันดับหนึ่ง ไม่ได้เป็นแพทย์เชี่ยวชาญด้านความงาม อันนี้พาดหัวเอาไว้อย่างนี้นะคะคุณผู้ฟังก็คงจะต้องไปติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่ามีการให้สัมภาษณ์จากเลขาธิการแพทยสภาด้วยอันนี้หลายคนก็คงให้ความสนใจพอๆกับเรื่องปลาหมอ ว่าเอาตกลงปลาหมอคางดำเนี่ยตกลงจะยังไงแล้วมีหลายเรื่องให้สนใจเหลือเกินโอลิมปิกเรายังสนใจเลยไม่ได้สนใจกีฬานะคะกรุงเทพเมืองแฟชั่น พอกรุงเทพเมืองแฟชั่นปุ๊บ แฟชั่นจะถูกใจเราไหม ก็ ไม่พูดแล้วกันก็แล้วแต่ความชอบเฉพาะตนแต่บางครั้งสิ่งที่ชอบเฉพาะตนมันก็คล้ายกันมันเป็นแมสนะคะและสิ่งนี้เราจะต้องพูดเพราะเราอยากให้ทุกท่านได้ใช้สิ่งนี้สิทธิประโยชน์นี้เหมือนกันได้ประโยชน์จากการฟังกันในเรื่องของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยฉ่ำๆกับหน้าฝนแบบนี้เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนไม่จำกัดเพศและวัยนะจ๊ะรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.70% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำอยู่ที่ 2.00% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ9เดือนค่ะเพียงเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละ 1,000 บาทฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่เสียภาษีหน้าที่จ่ายนะคะสามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึง 31 กรกฎาคมนี้สำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะคะอ่ะอัปเดตกันไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเอาเบาๆก่อน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ของหนักของใหญ่ส่ง EMS Jumbo ที่ไปรษณีย์ไทย Unif All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นดีเจอั๋นของเรามานั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ฟังก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องมันเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของพินัยกรรมมันเป็นเรื่องของมรดก มันว่ากันไม่ได้เลยนะเรื่องแบบนี้มันมีสิทธิ์ที่จะ เอ๊ะคิดว่ายังไงอย่างสายเมื่อคืนนี้นะคะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะแล้วคุณแม่เสียชีวิตไปคุณพ่อก็มีรักครั้งใหม่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับผู้หญิงอีกคนนึง จะอายุน้อยกว่าใดๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามาจุดประสงค์อะไรอันนี้คือความสงสัยที่ลูกมีต่อคนที่เข้ามาใหม่ของพ่อซึ่งก็มีสิทธิ์ถูกไหมคะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเมื่อแต่งงานกันแล้ว เดิมมรดกที่เป็นส่วนของคุณแม่ที่จะต้องแบ่งกันเนี่ย มันจะยังไงเมื่อคุณพ่อแต่งงานใหม่ทรัพย์สินในส่วนนี้จะเป็นอย่างไร ก็ควรจะต้องติดตามกันจริงๆไอ้เรื่องมรดกประเทศชาติไทยนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันจริงนะคุณผู้ฟัง มันมีแบบต่อให้อะไรไม่ได้ระบุในพินัยกรรมไม่ได้เลี้ยงดูกันมาแค่นามสกุลตรงกันและสืบเชื้อสาย ก็ต้องมีมรดกให้กันอย่างงงๆอันนี้คงจะต้องติดตามกันต่อไปขอให้ทุกเรื่องมีทางออกที่ดีที่ทำให้คุณผู้ฟังนะคะมีความสุข กับชีวิตในปัจจุบันของคุณให้ได้นะคะเราไปดูกันก็แล้วกันว่าเขาพูดกันยังไงบ้างเมื่อคืนนี้นะคะติดตามพุทโธพุทโธได้ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทุกคืนวันพุธค่ะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มของหนักของใหญ่ส่ง EMS Jumbo ที่ไปรษณีย์ไทย Unif All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมลาคุณผู้ฟังนะคะสำหรับเพลงก็ทยอยเปิดกันไปนะคะไม่ว่าจะแบบโอ้ย เมื่อกี้ที่ขอเพลงของ นนท์ใช่ไหม แล้วก็เคลียร์คือขอมาทั้งหมดที่เปิดคือคุณผู้ฟังขอแต่ว่าอ่ะเพิ่งทยอยได้เดี๋ยวจะมีปิดท้ายกับ เคียร์ตั้งแบดไวท์ด้วยนะคะรวมไปถึงพี่เบิร์ดพี่ปูรวมไปถึงน้องกรณ์ Proxy นะคะส่วนข้อความของคุณผู้ฟังตอบจากที่เราคุยกันน่ะวันนี้เราคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดบังเอิญว่าเราเป็นคนชอบพูดคนเดียวแล้วบังเอิญว่ามันมีเสียงตอบ เราก็ยังคุยกันเลยว่ามันต้องเช็คให้ดีว่าเสียงตอบนั้นน่ะเสียงอะไร ซึ่งมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาว่า ตะกี้เห็นจากหางตาซ้ายมีใครไม่รู้โผล่มาเกาะพนักเก้าอี้ทางซ้ายของคุณอ้อมเหมือนคนนั่งยองๆอยู่ที่พื้นจริงนะคะ ต้องหันมอง3รอบ คุณอ้อมแอบเอาใครมาด้วยหรือเปล่าอ้อมจะเอาใครมา คุณผู้ฟังเอาจริงนี่ส่งมาเนี่ยกะแย่ กะนี่คือกะมุกพูดเล่นเราต้องรู้สึกสนุกกับการพูดเล่นนี้ หรือคุณผู้ฟังเห็นจริง ซึ่ง อ้อมไม่รู้จะห่วงอะไรก่อน หนึ่งเราไม่เล่นอะไรกันแบบนี้เปล่าแต่ก็เล่นได้นะไม่ติด ถูกไหมพี่อันแต่ถ้าอย่างเงี้ย เราต้องห่วงอะไรก่อนห่วงว่าห้องนี้มีกุมารหรือห่วงว่าคุณผู้ฟังอ่ะ เอ๊ะยังไง ถูกไหม บางทีมันก็ต้องมีหลักฐานน่ะเนาะ ไม่ใช่อะไรไม่งั้นเราพูดกันไม่รู้เรื่องอ่ะ เพราะทางเราเราก็จะไม่เห็นไงแล้วพอมีคนเห็นถ่ายรูปได้ไหมคือไม่ได้อะไรนะไม่งั้นก็วันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโทรมาเลยแล้วอธิบายว่าเห็นรูปทรงแบบไหนแล้วคนวันอังคารน่ะเขาพร้อมที่จะได้ยินอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วเขาอาจจะมีคนช่วยวิเคราะห์ด้วยนะว่าจริงไหมมาจากตรงไหนทรงเป็นยังไงอาจจะเข้าใจกันมากกว่าอาจจะต้องมีล่ามนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ฟังดูแลตัวเองเยอะๆสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เธอไปอยู่ที่ไหน เธอจะอยู่ใกล้ไกล เธอจะรู้ไหมว่ายังไม่ใครตามหา เธอนานแทบจะขาดใจและได้แต่ถอนใจเพราะยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหม
ฉันรอเธอตรงนี้รอเธออยู่ตรงนี้มันพอจะมีทางใดที่เราจะหากันเจอหรือไม่ หรือเราจะเจอกันแค่เพียงฝันไป
ฉันฝันถึงใครสักคน มานานนานและฉันไม่ต้องการเป็นแค่ฝันไป